อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆ กับบรรยากาศดีๆพี่น้อง มื้อนี้พามาชมกับบรรยากาศสวยๆงามๆ ของ อีสานบ้านเฮา บรรยากาศดีพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติ สวยงามมากครับ เบิ่ง แนมไปทางใดก็มีแต่ความสุข สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม ที่ส่งกำลังใจให้ผม ให้กันและกันเสมอมา มื้อนี้ก็พามาเบิ่งกับบรรยากาศท้องทุ่ง ท้องฟ้า ที่สดใส เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็ คอกควายเขาครับ พะย่างเบิ่ง บรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างมาตามผมโลด ก็ อันปีใหม่ที่ผ่านมาก็ขอให้พี่น้อง โชคดี สุขูสุคน อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ อย่าได้ป่วย ขอให้มีความสุขสมหวัง ทุกๆปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรง ร่างกายเราอบอุ่นตลอด เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ยามเช้าๆ พี่น้อง กับบรรยากาศ อันงดงามมากเลย นะฮะ เบิ่งทำเลพี่น้อง สวยครับ สวยงามมากเลย ก็ ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆและพี่ๆทุกๆคน ที่ส่งกำลังใจให้ผมมาโดยตลอด ก็ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆกันตลอดทุกๆปีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณครับ มิตรไมตรี ขอบคุณกำลังใจขอบคุณ ครับผม สวัสดีครับ